ก็สวัสดีครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการชาร์จถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับด้วย bms นี่ครับ บางท่านอาจจะเคยสงสัยเหมือนผมนะว่าไอ้เจ้า bms นี่ครับอย่างของผมในหนึ่งเซลล์นะครับที่เขาใส่เข้ามาในการชาร์จถ่านนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หรือถ่านรุ่นอื่นนะครับว่า หน้าที่ของมันก็คือเต็มตัดนั่นนะครับทีนี้ว่าเราจะ เอาแหล่งจ่ายไฟนี่ต่อเข้าเจ้าตัว bms เลยเพราะว่าแหล่งจ่ายไฟที่เป็น ดี ซี ออกมาเนี่ยมันก็มันก็ผ่านการ rectifier ออกมาเป็นไฟ ดี ซี แล้วนะครับ ส่วนที่วงจรชาร์จเพิ่มเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมแรงดันและกระแสนะครับส่วนมากจะเป็นการควบคุมกระแสมากกว่านะครับแรงดันก็รู้กันอยู่นะครับว่าประมาณห้าโวลต์นะครับนะครับแต่ตัวนี้เราจะลองเอา bms นี่มาชาร์จตรงๆเข้ากับแบตเลยนะครับโดยที่ต่อหัวหัวชาร์จเราเนี่ยครับหัวชาร์จมือถือเราเนี่ยครับเข้าไปที่ bms โดยตรงเลยนะครับอันดับแรกนี่ผมก็จะต้อง discharge ถ่านที่จะเอามา ชาร์จก่อนนะครับว่าเพื่อให้มันชัวร์นะครับว่า ถ่านมัน discharge ออกหมดแล้วนะครับโดยผ่านเจ้าตัวนี้นะครับผ่านเจ้าตัวทดสอบประจุนี่ครับ ซึ่งผม diy ขึ้นมานะครับนะครับหมายความว่าทำการคลายประจุถ่านออกก่อนนะครับ ผมตั้งไว้ประมาณ สองจุดห้า นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับให้มันคลายประจุออกมาให้เหลือ สองจุดห้า โวลต์ก่อนนะครับแล้วเราจะทำการเอาถ่านก้อนนี้มาชาร์จอีกทีหนึ่งด้วย bms นั่นนะครับว่า มันจะชาร์จเข้าเต็มแล้วตัดไหมนะครับจะมีผลเสียกับถ่านไหมนะครับ ครับตอนนี้เครื่องมันก็ discharge แล้วนะครับมาที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับพร้อมบอกกระแสนะครับว่าถ่านก้อนนี้มีกระแสอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับนี่คือการ discharge เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำถ่านก้อนนี้มาชาร์จด้วยนี่ครับ bms หนึ่งเซลล์ตัวนี้นะครับมาดูกันที่ว่ามันจะเต็มแล้วตัดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมครับอย่างเช่น bms จะร้อนไหมหรือว่าถ่านจะร้อนไหมนะครับ ต่อไปเราก็บัดกรีสายชาร์จ สาย ยู เอส บี ให้ถูกนะครับ บัดกรีบวกลบเข้ากับ bms นะครับ ต่อไปจะทำการชาร์จนะครับโดยใช้หัวชาร์จตัวนี้กับ ยู เอส บี tester สำหรับเช็คกระแสนะครับนะครับตอนนี้มันชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะครับก็เกือบ สอง แอมป์นะครับเนี่ยถ้าตัวเลขสีน้ำเงินเป็นศูนย์ ศูนย์ก็แสดงว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับเราก็จะทำการวัดไฟของถ่านก้อนนี้ดูว่ามันสี่โวลต์กว่าๆไหมนะครับ แล้วก็ใช้แคมมิเตอร์ตัวนี้วัดด้วยนะครับว่าว่าตอนนี้มันมีกระแสไหลไหมนะครับ อืม กระแสก็ไหลอยู่นะครับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะครับก็ถูกต้องนะครับพอๆกับ ยู เอส บี tester ที่มันแสดงผลเมื่อกี้นะครับ ถ้ากระแสหยุดไหลก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับนั่นคือถ่านเต็มแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่าไอ้เจ้า bms เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเวลามันชาร์จอยู่แล้วก็มันเต็มนะครับ อ่าอย่างน้อยก็จับดูว่ามันร้อนไหมนะครับก็อุ่นๆนะครับ เรามารอให้มันเป็นศูนย์ศูนย์นะครับกระแสเต็มเราจะมาวัดถ่านออกมาว่ามันจะได้กี่โวลต์นะครับนี่นี่คือการชาร์จด้วย bms อย่างเดียวนะครับไม่ได้ผ่านวงจร charger นะครับก็คือใช้แรงดันจากหัวชาร์จเลยวิ่งเข้าไปที่ bms เลยนะครับอ่าตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด แอมป์นะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับแรงดันห้าโวลต์นะครับ เรามาดูนะครับว่า ตอนนี้มันชาร์จเต็มแล้วยังอ่านี่ครับ ตัวเลขสีน้ำเงินเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะครับนั่นก็แสดงว่ากระแส อ่าเต็มแล้วนะครับที่ชาร์จเข้าไปในถ่านก้อนนี้นะครับ นะครับเรามาดูนะครับ ถ่านก็ไม่ร้อนนะครับ bms ก็ไม่ร้อนนะครับ ใช้แคมมิเตอร์วัดดูนะครับ มีกระแสวิ่งไหมมีอยู่นิดเดียวนะครับแต่ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับศูนย์ศูนย์จะมาวัดแรงดันดูนะครับว่าชาร์จเต็มแล้วมันกี่โวลต์นะครับ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับแสดงว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับทีนี้ก็สามารถนำถ่านก้อนนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับต้องดูกันระยะยาวนะครับว่าจะมีผลเสียไหมนะครับการที่เราชาร์จด้วย bms อย่างเดียวนี้นะครับก็เป็นการทดสอบนะครับท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับอันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่างการชาร์จโดยผ่านตัว charger นะครับซึ่งจำกัดกระแสที่หนึ่งแอมป์นะครับนี่ครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับนี่ครับก็คือผมใส่วงจร charger ตัวนี้เข้าไปนะครับวงจรชาร์จแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ที พี สี่ศูนย์ห้าหกนั่นนะครับรุ่นยอดฮิตนั่นนะครับนี่ฮะซึ่งจำกัดกระแสชาร์จอยู่ที่หนึ่งแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะถูกจำกัดอยู่แค่หนึ่งแอมป์นะครับไม่ให้เกินนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีวงจร charger ตัวนี้มันก็ไฟก็จะพุ่งออกจากอะแดปเตอร์ชาร์จนี่เต็มๆนะครับอันนี้ก็สองแอมป์นะครับมันก็จะมาเต็มๆนะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า แอมป์นะครับนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับเกือบสองแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นภาระหนักอึ้งของเจ้าตัว bms นะครับว่าจะรับไหวไหมนะครับนี่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับกับการใส่วงจรชาร์จกับไม่ใส่นะครับนะฮะจะเห็นว่ากระแสไม่เท่ากันนะครับ